ย้อนชีวิตคิมแซนนางเอกผู้ล่วงลับพลิกจากดาวรุ่งตกต่ำข้ามคืนเพราะ ถือเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงเกาหลีใต้อีกครั้ง หลังล่าสุดสูญเสียอดีตนักแสดงเด็กและนางเอกชื่อดัง คิมแซน ถูกพบเสียชีวิต ภายในบ้านพักย่านซองดงกู กรุงโซลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ขณะมีอายุเพียง 24 ปี ย้อนมรสุมชีวิตคิมแซน คิมแซนเป็นนักแสดงชาวเกาหลีใต้ ที่มีชื่อเสียงจากบทบาทในภาพยนตร์และซีรีส์หลายเรื่อง เช่น A Brand New Life และ The Great Queen Seondeok อย่างไรก็ตามชีวิตของเธอต้องเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่เมื่อปี 2022 หลังจากที่เธอก่อคดีเมาแล้วขับในเดือนพฤษภาคม 2022 คิมแซนถูกจับกุมในข้อหาเมาแล้วขับหลังจากที่เธอขับรถชนกับสิ่งกีดขวางบนถนนในกรุงโซล เหตุการณ์นี้สร้างความเสียหายให้กับภาพลักษณ์ของเธออย่างมาก และส่งผลกระทบต่ออาชีพการแสดงของเธอ เธอถูกปรับและต้องเผชิญกับการวิพากษ์วิจารณ์จากสาธารณชนอย่างหนัก หลังจากคดีนี้ เธอตัดสินใจพักงานจากวงการบันเทิงชั่วคราว เพื่อปรับตัวและแก้ไขสถานการณ์ ชีวิตหลังคดี หลังคดีเมา แล้วขับคิมแซนต้องเผชิญกับความยากลำบาก ทั้งทางด้านการเงิน และจิตใจ มีรายงานว่าเธอต้องทำงานพาร์ทไทม์เป็นพนักงานขายกาแฟเพื่อหารายได้เลี้ยงชีพ ในขณะเดียวกัน เธอก็พยายามกลับเข้าวงการบันเทิงอีกครั้ง โดยมีข่าวลือว่าเธอได้รับโอกาสให้แสดงในซีรีส์ Bloodhound ทาง Netflix ซึ่งคาดว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในอาชีพของเธอ รวมทั้งวางแผนจะกลับมารับงานแสดงในละครเวที ดงชิมิ เมื่อเดือนพฤษภาคม 2024 แต่ก็ต้องยกเลิกไปเนื่องจากปัญหาสุขภาพ อย่างไรก็ตามล่าสุด คิมแซนเสียชีวิตก่อนที่ซีรีส์ Netflix เรื่องดังกล่าวจะได้ออกฉายสาเหตุการเสียชีวิตของเธอยังไม่ได้รับการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่การจากไปของเธอสร้างความเศร้าโศกให้กับแฟนๆ และคนในวงการเป็นอย่างมาก คิมแซน ถือเป็นหนึ่งในนักแสดงที่มีพรสวรรค์ และมีอนาคตที่สดใส แต่ชีวิตของเธอต้องพบกับอุปสรรคและความท้าทายมากมาย การจากไปของเธอเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับวงการบันเทิงเกาหลีใต้